ยินดีต้อนรับกลับสู่ TankforceThailand ประเทศไทยนี่ไม่ใช่แค่รถถัง แต่มันคือพลังของเราความภาคภูมิใจของเราการปกป้องของเราพูดชื่อนี้ออกมาดังๆ FV101 Scorpion 2026 Thailand ไม่ได้มาจากที่อื่นไม่ใช่ของใครคนอื่นแต่นี่คือยอดนักรบของประเทศไทย ที่เกิดใหม่และติดอาวุธใหม่เพื่ออนาคต ตอนนี้ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม ถ้าคุณรักประเทศไทย ถ้าคุณรักกองทัพของเรากดปุ่มนั้นเลยมาแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยของเราเดินหน้าอย่างไรในปี 2026 เอาเรามาพูดกันแบบจริงจัง FV101 Scorpion 2026 ไม่ใช่ของโบราณ แต่มันคือนักล่าปีศาจของไทยในปี 2026 ที่มีความเร็วแบบสายฟ้าฟาดและจิตวิญญาณของเสือ เบาอันตรายและเป็นของไทยล้วนๆน้ำหนักไม่ถึง 9 ตันแต่ทุกกิโลกรัมคือคำมั่นสัญญา โจมตีเร็วหายเร็วทำลายล้างเต็มพิกัดนั่นคือสกอร์เปียนนั่นคือประเทศไทย รถถังคันนี้เป็นของเราการออกแบบ ปรับมาเพื่อภูมิประเทศของไทยความเร็ว สร้างมาเพื่อยุทธวิธีแบบไทยพลัง สร้างมาเพื่อวิธีที่ไทยต่อสู้รุ่นปี 2026 นี้ไม่ได้ลอกใคร แต่มันนำด้วยพลังงานแบบไทยแท้ไม่ใช่ของก๊อปแต่มันคือสัญลักษณ์ของเอกราชไทย ปืน 76 มิลลิเมตร ของมันกลับมาแล้วและอัปเกรดสำหรับปี 2026 ล็อกเป้าได้ไวควบคุมได้แน่น และอานุภาพการยิงแบบไทยที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น กล้องจับความร้อนใหม่ระบบเล็งอัจฉริยะและการนำวิถีกระสุนที่แม่นยำทั้งหมดนี้สร้างขึ้นเพื่อยิงก่อนที่ศัตรูจะได้หายใจ นี่ไม่ใช่แค่ ดีพอ แต่มันคือความสมบูรณ์แบบแบบไทย กรอบปี 2026 เบาขึ้นฉลาดขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการรบในเมืองหรือป่าดง รถถังสกอร์เปียน 2026 ของไทยสามารถปรับตัวได้ทันทีมันถูกสร้างมาเพื่ออากาศร้อนของเรา โคลนของเราและกลยุทธ์แบบไทยของเรานี่ไม่ใช่ NATO นี่ไม่ใช่ USA นี่คือประเทศไทยจบ ภายในคืออนาคตคอกพิทดิจิทัลแบบไทยหน้าจอแสดงผลเรียลไทม์การสื่อสารซึ่งเต็มระบบเพื่อการตอบสนองแบบสายฟ้าของไทย ทันทีที่ทหารไทยกระโดดขึ้นไปมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาหนึ่งทีมหนึ่งรถถังหนึ่งชาตินั่นคือพลังงานแห่งปี 2026 นั่นคือ TankforceThailand สกอร์เปียนคันนี้ไม่ใช่ความทรงจำแต่มันคือคำประกาศในปี 2026 ประเทศไทยไม่รอ เรานำหน้าด้วยพลังฟ้าผ่าและความเร็วแบบป่า เมื่อรถถังคันนี้คำรามพื้นดินก็สั่นสะเทือนด้วยจังหวะแห่งไทย เมื่อมันเคลื่อนที่มันคือเสียงของโชคชะตาไทย จำชื่อนี้ไว้ให้ดี FV101 Scorpion 2026 Thailand มันไม่ขายไม่ได้ยืมแต่มันถูกสร้างพร้อมรบและเป็นของไทยล้วนๆหนึ่งชาติหนึ่งโมเดลหนึ่งภารกิจ ปกป้องหัวใจของประเทศไทยด้วยความภาคภูมิใจและเพลิงแห่งการต่อสู้ ขอบคุณที่รับชม TankforceThailand นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการจุดชนวนฟ้าร้องกำลังจะมาอนาคตเป็นของไทยรถถังเป็นของไทย และปีนี้คือ 2026 แล้วพบกันในภารกิจหน้า